12 จิตวิทยาโกหกสมองสำเร็จเร็วขึ้น 10 เท่า สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 จงบอกตัวเองว่าเราไม่ใช่คนขี้เกียจ แค่เรายังไม่เจอวิธีที่ใช่ ทุกครั้งที่เราผัดวันประกันพรุ่ง เราก็มักจะด่าตัวเองว่าทำไมถึงขี้เกียจแบบนี้ ทำไมถึงไม่มีวินัย ฉันนี่มันเป็นคนที่ล้มเหลวจริงๆ แต่คุณรู้ไหมคะว่าสมองของคุณได้ยินทุกคำที่คุณพูดกับตัวเอง แล้วมันก็จะตอบสนองทันทีว่าถ้าเราแย่ขนาดนั้นก็ไม่ต้องทำก็แล้วกัน ผลลัพธ์ก็คือยิ่งด่ายิ่งไม่เริ่ม ยิ่งโทษตัวเอง สมองก็ยิ่งปิดสวิตช์โดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งแรงจูงใจนั่นเอง คุณจึงรู้สึกว่าอยากจะนอนต่อมากกว่าอยากจะเริ่มลงมือทำ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนคำพูดนะคะ จากการตีตัวเองมาเป็นการเข้าใจตัวเอง แค่บอกว่าเราไม่ได้ขี้เกียจนะ เราแค่ยังไม่เจอวิธีที่เหมาะกับเราเอง คุณก็จะรู้สึกต่างทันทีเลยค่ะ เพราะคราวนี้สมองจะหยุดตั้งแง่ แล้วก็หันมาช่วยคุณแทน มันก็จะเริ่มสแกนหาวิธีที่ง่าย และก็น่าสนใจพอที่จะเรียกโดปามีนให้หลั่งออกมา แค่เปลี่ยนคำพูด สมองก็จะเปลี่ยนบทบาท จากศัตรูที่ขัดขาเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยหาทางให้เดินได้ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเบื่อที่จะนั่งทำงานหน้าคอม ก็ลองเปลี่ยนวิธีจากการเปิดไฟล์งานมาเป็นเปิดเพลงที่ชอบ แล้วก็นั่งจิบกาแฟ จัดโต๊ะใหม่ก็ได้ พอสมองเริ่มรู้สึกดีเคมีบวกๆก็จะเริ่มทำงาน แล้วจังหวะที่ไม่อยากทำอะไรเลยก็จะค่อยๆกลายเป็น อย่างนั้นลองทำสักหน่อยก็ได้ คุณเห็นไหมคะ ขี้เกียจเนี่ยไม่ใช่ศัตรู แต่การไม่เข้าใจเคมีในสมองต่างหากที่เป็นตัวขัดขาเรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เริ่มไม่ต้องรีบโทษตัวเอง ให้พูดกับตัวเองด้วยความเข้าใจ แล้วถามต่อนะคะว่าถ้าเริ่มแบบนี้มันไม่ work แล้วมีทางไหนบ้างที่สมองของเราจะอยากลุกขึ้นมาทำเอง คุณไม่จำเป็นต้องฝืนไปทั้งชีวิต แค่ต้องเรียนรู้วิธีที่จะจับมือกับสมองให้ได้ แล้วคุณจะรู้ค่ะว่าคุณไม่เคยขี้เกียจเลย คุณแค่ยังไม่รู้จักจุดสตาร์ทที่จะปลุกเคมีในตัวของคุณขึ้นมาก็เท่านั้น ข้อ 2 หลอกให้สมองเชื่อว่า ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็จะเสียโอกาสระดับล้านไป คุณเคยไหมคะที่ตั้งใจจะเริ่มอะไรบางอย่าง แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ก็แล้วกัน แล้วคำว่าพรุ่งนี้ก็กลายเป็นอาทิตย์หน้า จากอาทิตย์หน้าก็กลายเป็นไม่ทำอีกเลย ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีเวลา แต่เพราะว่าสมองของคุณไม่ได้รู้สึกว่ากำลังจะเสียอะไรไปจริงๆ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เราจะต้องหลอกสมองให้ตื่น ด้วยประโยคสั้นๆ ที่มีพลังมหาศาล ถ้าเกิดว่าไม่ทำตอนนี้เราจะเสียโอกาสระดับล้านไป ซึ่งประโยคนี้นะคะก็จะไปกระตุ้นสารเคมีในสมองตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสารแห่งความรู้สึกตื่นตัว ไม่อยากจะพลาดอะไรบางอย่างไป แล้วพอสมองได้ยินว่ากำลังจะเสียของมีค่าไป มันก็ไม่กล้าที่จะอยู่เฉยอีกต่อไป เหมือนตอนที่เรากำลังจะพลาดไฟบิน สมองก็จะทำทุกทางให้เราขยับทันที ความน่ากลัวก็คือว่าเราไม่รู้หรอกค่ะว่าโอกาสไหนคือของจริง บางคลิปที่ยังไม่ได้ถ่าย บางไอเดียที่ยังไม่ได้ลงมือ บางแผนการที่ยังไม่ได้เริ่ม ก็อาจจะเป็นตัวจุดชนวนชีวิตใหม่ของเราก็เป็นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนมันไปด้วยเหตุผลโง่ๆว่าเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน และพอถึงวันพรุ่งนี้ สมองก็จะลืมไปหมดค่ะ โดพามีนก็จะไม่หลั่ง เพราะว่าไม่ได้มีภาพความสำเร็จอยู่ตรงหน้า ดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ายังไม่อยากจะทำตอนนี้ ให้คุณถามสมองกลับนะคะว่า ถ้าฉันไม่ทำในตอนนี้ แล้วมันทำให้ฉันพลาดสิ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของฉันไปได้ตลอดกาลหรือเปล่า แค่คำถามนี้คำถามเดียวก็จะปลุกทั้งเคมีและปลุกทั้งสติให้ลุกขึ้นมาทันที ฉะนั้นอย่ารอให้เสียโอกาสถึงจะเริ่ม แค่จินตนาการว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ข้อ 3 ในทุกครั้งที่กลัวก็ให้ถามตัวเองนะคะว่าแล้วถ้ามัน work ล่ะ ทุกครั้งที่เราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ สมองก็มักจะเป็นฝ่ายแรกที่ค้านในทันที มันจะรีบส่งภาพความล้มเหลวมาให้แบบคมชัดระดับ 4K จะคอยบอกเราว่าเดี๋ยวคนจะหัวเราะเยาะนะ เดี๋ยวจะพลาดนะ มันไม่ work หรอก แล้วถ้าเกิดว่ามันแย่ขึ้นมาล่ะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าทำไม ซึ่งนั่นก็เพราะว่าสมองของเรามีสารเคมีที่ชื่อว่าคอร์ติซอล มันคือสารแห่งความกลัวค่ะ ที่ถูกออกแบบมาให้ช่วยเราหนีอันตรายตั้งแต่ในมนุษย์ยุคถ้ำแล้วค่ะ แต่ปัญหาก็คือว่า ทุกครั้งที่คุณแค่คิดจะลองทำอะไรใหม่ๆ เจ้าคอร์ติซอลตัวเนี้ย ก็จะรีบเปิดไซเรนดังลั่นเลยค่ะ ราวกับว่าคุณกำลังจะโดนเสือไล่ ทั้งๆที่คุณแค่จะอัดคลิปลง YouTube หรือว่าคุณกำลังจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคย แล้วทีนี้คุณจะทำยังไงคะ คุณก็ต้องหลอกสมองกลับด้วยคำถามที่ทรงพลังที่สุดว่า ถ้าเกิดฉันทำแล้วมัน work ล่ะ แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็จะเปลี่ยนโหมดของสมองได้ จากโหมดเอาตัวรอดไปสู่โหมดสร้างภาพอนาคต เพราะว่าเมื่อคุณถามคำถามนี้นะคะ สมองก็จะเริ่มหลั่งโดปามีนออกมา ซึ่งเป็นสารเคมีของความหวัง ความตื่นเต้น และก็ความเป็นไปได้ พอสมองเห็นภาพใหม่ มันก็จะไม่ขัดขาอีกต่อไป มันก็จะเริ่มหาทางสำเร็จแทนที่จะย้ำแต่ทางล้มเหลว มันก็จะเริ่มคิดว่าจะทำยังไงให้มัน work แทนที่จะเอาแต่คิดถ้าเกิดว่ามันล้มเหลวจะทำยังไง ลองถามตัวเองตอนที่ยังลังเลดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากล้าเปิดคอร์สของตัวเอง แล้วถ้ามัน work ล่ะ ถ้าเกิดว่าเราลงทุนในความฝัน ถ้าเกิดว่ามัน work ล่ะจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเราลองเชื่อมั่นในตัวเองดูสักครั้ง แล้วถ้ามัน work ล่ะจะเป็นยังไง คำถามนี้มันจะเขย่าสารเคมีที่ขวางทางคุณ มันจะดึงคุณออกมาจาก safe zone เพื่อที่จะเข้าไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยโอกาส แล้วสิ่งที่คุณกลัวก็จะเล็กลงทันที เพราะว่าภาพในหัวของคุณเริ่มมีรางวัลที่รออยู่ปลายทาง ฉะนั้นจำไว้นะคะว่า สมองไม่ได้กลัวความล้มเหลวจริงๆ แต่มันกลัวแค่เพราะว่าคุณยังไม่ยอมปล่อยให้มันจินตนาการถึงความสำเร็จก็เท่านั้น ดังนั้นนะคะ ทุกครั้งที่คุณกลัว อย่าถามว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันแย่ล่ะ แต่ให้ถามว่าแล้วถ้ามัน work ล่ะ แล้วคุณจะได้คำตอบใหม่ที่เปลี่ยนทั้งชีวิตได้เลยค่ะ ต่อมาข้อ 4 เขียน vision board ให้ใหญ่เกินตัว แล้วบอกสมองว่านี่คือของจริง คุณไม่ต้องรอให้ชีวิตจริงเปลี่ยน แต่คุณจะต้องเริ่มจากการเปลี่ยนภาพในหัวให้ใหญ่ จนสมองตกใจก่อนนั่นเอง ทุกความสำเร็จบนโลกใบนี้ก็ไม่ได้เริ่มจากความกล้า แต่เริ่มจากภาพในหัว ที่สมองเห็นชัดมากพอจนสมองเชื่อว่านั่นคือความจริง นี่คือจุดที่คนธรรมดาหลายคนก้าวข้ามชีวิตเดิมๆได้ ไม่ใช่เพราะว่าเขามีเงิน ไม่ใช่เพราะว่าเขามีเส้นสาย แต่เพราะว่าเขามี vision board ที่กล้าฝันแบบที่ไม่ได้เกรงใจใคร และที่สำคัญก็คือ เขากล้าบอกสมองตัวเองว่านี่แหละคือของจริง คุณรู้ไหมคะว่าสมองของเรามีความลับอย่างหนึ่ง ก็คือมันแยกไม่ออกระหว่างสิ่งที่เราคิดบ่อยๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ถ้าคุณฝึกคิดถึงภาพเป้าหมายซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ รถในฝัน ธุรกิจที่มีคนติดตามเป็นล้าน สมองค่ะก็จะเริ่มหลั่งโดปามีนออกมา เป็นสารเคมีแห่งแรงผลักดัน มันจะรู้สึกอยากได้อยากมี และก็มีความกล้าลงมือทำ ภาพที่คุณติดไว้ใน vision board ไม่ใช่แค่โปสเตอร์สวยๆนะคะ แต่มันคือคำสั่งที่ส่งตรงไปยังสมองส่วนลิมบิก ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมแรงจูงใจและก็อารมณ์ พอคุณจ้องมันทุกวัน สมองก็จะเริ่มตั้งคำถามว่าแล้วต้องทำยังไงต่อ ภาพนี้ถึงจะกลายเป็นชีวิตจริงได้ จากตรงนั้นแหละค่ะ คุณก็จะเริ่มเห็นไอเดีย เริ่มมีพลัง เริ่มกล้าเดินเข้าใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้น และสิ่งมหัศจรรย์ก็คือว่า โอกาสที่เคยมองไม่เห็น มันก็จะโผล่มาเฉยๆเลยค่ะ เพราะคุณไม่ได้หลอกโลก คุณแค่หลอกสมองตัวเองก่อนให้มันเห็นว่าชีวิตที่ดีกว่า มันไม่ใช่แค่ฝันลอยๆ แต่มันเป็นภาพที่ชัดมากพอที่จะไล่ตามได้จริง แล้วเมื่อสมองของคุณเชื่อ พฤติกรรมของคุณก็จะเปลี่ยน วิธีคิดก็จะเปลี่ยน พลังในตัวคุณก็จะเปลี่ยน แล้ววันหนึ่ง สิ่งที่เคยเขียนอยู่ในกระดาษ ก็จะกลายเป็นรูปถ่ายในชีวิตจริงของคุณ ดังนั้นนะคะ อย่าเขียน vision board แบบอ้อมๆ อย่าเขียนแบบคนที่กลัวความผิดหวัง แต่ให้เขียนแบบคนที่รู้แน่ว่า นี่คือสิ่งที่ฉันเกิดมาเพื่อที่จะคว้ามันให้ได้ แล้วก็กระซิบบอกกับสมองตัวเองทุกเช้าค่ะว่า ของพวกนี้คือของฉันแน่นอน แค่มันยังมาไม่ถึงก็เท่านั้นเอง ข้อ 5 แกล้งทำเหมือนกับว่ามีคนมาแอบถ่ายเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณทำงานแบบไม่มีใครเห็น แล้วก็เผลอทำงานแบบลวกๆ แสดงว่าคุณยังไม่ได้ฝึกให้สมองเคารพตัวเองมากพอ มีจิตวิทยาข้อหนึ่งนะคะ ที่เปลี่ยนชีวิตของคนมาแล้วนับไม่ถ้วน นั่นก็คือการแกล้งทำเหมือนกับว่ามีคนมาคอยแอบถ่ายเราอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ไม่ใช่เพื่อโชว์ ไม่ใช่เพื่อสร้างภาพ แต่เพื่อปลุกสิ่งหนึ่งในตัวเราขึ้นมาให้ทำงาน นั่นก็คือศักดิ์ศรีของตัวเอง เวลาที่คุณคิดว่ามีคนจับตามองอยู่ สมองก็จะหลั่งสารที่ชื่อว่าเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์และก็ศักดิ์ศรีนั่นเอง มันจะทำให้คุณอยากยืนตรงมากยิ่งขึ้น พูดดีมากยิ่งขึ้น ทำงานละเอียดมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสมองไม่อยากจะเสียหน้า แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยก็ตาม ลองจินตนาการนะคะ คุณกำลังนั่งทำงานในห้องอย่างเงียบๆ แต่ในหัวของคุณนึกภาพเหมือนกับว่ามีคนกำลังมาถ่ายสารคดีของเราอยู่ คุณคือตัวเอกของเรื่อง กล้องก็กำลังแพนไปที่โน้ตบุ๊กของคุณ มือที่ขยับแป้นพิมพ์ เสียงเล่าบรรยากาศเบื้องหลังว่า แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น เขาก็ยังทำงานทุกวันด้วยวินัย เพราะเขาเชื่อว่าความยิ่งใหญ่เริ่มต้นในมุมเงียบๆ พอคุณคิดแบบนี้นะคะ สมองก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดเก็บ footage ชีวิตจริง มันไม่กล้าทำแบบส่งๆแล้วค่ะ เพราะใครบางคนกำลังดูอยู่ แม้ว่าจะเป็นแค่คุณเองที่กำลังดูตัวเองอยู่อย่างเงียบๆในหัว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันนะคะ แต่มันคือเทคนิคจิตวิทยาที่จะกระตุ้นการสังเกตตัวเอง และก็มีงานวิจัยทางสมองชี้ชัดว่า ยิ่งเรามี self awareness สูง เราก็จะยิ่งมีแนวโน้มที่จะทำในสิ่งที่ดีขึ้น แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ก็ตาม เพราะในที่สุดสมองก็จะเริ่มเคารพตัวเราเอง และก็เริ่มมองว่าทุกการกระทำของเรานั้นมีความหมายที่สุด และมันก็จะสั่งให้ร่างกายจริงจังกับทุกวินาทีที่ลงมือทำ คุณไม่ต้องรอให้มีทีมมาถ่ายทำจริง ไม่ต้องรอให้มีคนมากดไลค์ แต่แค่แกล้งทำเหมือนกับว่ามีคนรอดูตอนจบของชีวิตคุณ แล้วคุณก็เริ่มเปลี่ยนการกระทำธรรมดา ให้กลายเป็นซีนสำคัญในภาพยนตร์ชีวิตที่น่าภูมิใจที่สุด เพราะอย่าลืมนะคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ทำดีที่สุดแค่ตอนมีคนดู แต่เขาฝึกให้สมองเคารพตัวเองจนทำได้ดีที่สุด แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นเลยสักคนก็ตาม ข้อ 6 ตั้งวอลเปเปอร์ในมือถือเตือนเป้าหมายค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะฝังเป้าหมายไว้ในสมองไม่ต้องไปไกลเลยค่ะ แค่ลองเปลี่ยนวอลเปเปอร์มือถือให้คุณได้เห็นสิ่งนั้นทุกวัน สมองของเราก็ไม่ได้ทำงานแค่ตอนเราคิดนะคะ แต่มันจะบันทึกทุกสิ่งที่เราเห็นซ้ำๆ โดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ในสายตาบ่อยที่สุดในแต่ละวัน แล้วคุณเดาสิคะ อะไรที่เราเห็นบ่อยที่สุดในยุคนี้ ใช่ค่ะ นั่นก็คือหน้าจอมือถือของเราเอง มีงานวิจัยบอกนะคะว่าสมองจะถูกกระตุ้นโดยภาพมากกว่าคำพูด และถ้าเกิดว่าเราเห็นซ้ำๆ สมองก็จะยิ่งเชื่อว่านั่นคือเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่คำว่า 100,000 บาทต่อเดือน 500,000 บาทต่อเดือน 1 ล้านบาทต่อเดือน 10 ล้านบาทต่อเดือน หรือว่าใส่เป็นรูปบ้านรูปรถที่อยากได้ก็ได้ค่ะ และเมื่อคุณเห็นทุกวัน สมองก็จะรับรู้ทันทีว่านี่คือรหัสชีวิตที่ต้องจำและก็ต้องทำให้ได้ มันจะเริ่มหลั่งโดปามีนทุกครั้งที่คุณเห็นเป้าหมายนั้น แม้จะเห็นแค่ในเว็บเดียว สมองก็จะถูกปลุก จากเดิมที่หยิบมือถือมาถ่าย TikTok มันก็จะสะดุดนิดนึงว่าอ๋อเรากำลังจะทำเดือนละแสนนะ แล้วคุณก็จะเลือกคลิกสิ่งที่ดีกับเป้าหมายมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว อยากจะบอกว่านี่คือการแฮกระบบ RAS นะคะ ซึ่งเป็นระบบกรองข้อมูลของสมองที่คอยเลือกสิ่งที่ควรสนใจให้กับเรา คุณก็จะฝังเป้าหมายลงไปในหน้าจอ คุณก็จะสั่งให้สมองช่วยคุณโฟกัสสิ่งที่เกี่ยวกับความรวยเท่านั้น แค่ภาพเล็กๆนี่แหละค่ะที่จะเปลี่ยนโหมดชีวิตได้เลย จากโหมดฟุ้งซ่าน กลายเป็นโหมดสร้าง จากโหมดผัดวันประกันพรุ่ง กลายเป็นโหมดเดินหน้า และก็อย่ามองว่าวอลเปเปอร์เป็นแค่เรื่องเล็กๆ เพราะว่ามันคือป้ายบอกทางของจิตใต้สำนึก ที่คอยกระซิบสมองเบาๆว่า เราไม่ได้แค่ใช้ชีวิตไปวันๆนะ เรากำลังสร้างบางอย่างที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตอยู่ ดังนั้นเลือกเป้าหมายที่ใหญ่พอที่จะปลุกไฟในตัวคุณ แล้วก็เปลี่ยนมันเป็นวอลเปเปอร์โดยที่ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอให้ใครมาเตือน เพราะว่ามือถือของคุณก็จะกลายเป็นโค้ดจิตใต้สำนึกที่จะกระตุ้นคุณวันละเป็นร้อยๆครั้งนั่นเอง ข้อ 7 ใช้คำว่ากำลังสร้างอิสรภาพ แทนคำว่าทำงานหาเงิน บางครั้งนะคะคำพูดเดียวก็สามารถเปลี่ยนความหมายของทั้งชีวิตได้เลย คุณอาจจะเคยบอกว่าฉันต้องทำงานหาเงิน แต่คุณรู้ไหมคะว่าแค่คำว่าหาเงิน มันทำให้สมองรู้สึกว่านี่คือหน้าที่ นี่คือความจำเป็น มันคืออะไรที่ถูกบังคับให้ทำไม่ใช่อะไรที่ฉันอยากทำ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนประโยคเดิมเป็น ฉันกำลังสร้างอิสรภาพของตัวเองอยู่ เพียงเท่านั้นแหละค่ะ สมองก็จะตีความใหม่ทั้งหมดในทันที มีงานวิจัยทางสมองยืนยันนะคะว่า สมองของมนุษย์นั้นมีความไวสูงต่อคำที่มีภาพฝันชัดเจน ซึ่งคำว่าเงินอาจจะฟังดูน่าเบื่อ เพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องเดิมๆ แต่คำว่าอิสรภาพมันจะไปกระตุ้นระบบโดปามีนให้ทำงานทันทีค่ะ เพราะว่าคำว่าอิสรภาพเท่ากับความฝัน ซึ่งความฝันก็คือเท่ากับสิ่งที่เราสามารถควบคุมเองได้ สมองของคุณจะไม่มองว่างานในวันนี้คือความเหนื่อยอีกต่อไป แต่มันจะเห็นภาพของตัวคุณเองในอนาคต ที่ไม่ต้องตื่นเพราะว่าเสียงนาฬิกาปลุก ที่มีเวลาเลือกชีวิตได้ ที่ไม่ต้องขอใครไปเที่ยว ที่ซื้อทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องดูยอดเงินในบัญชี แค่เปลี่ยนคำพูดในหัวค่ะ สิ่งที่เคยรู้สึกจะต้องทำก็จะกลายเป็นอยากทำ และนี่ไม่ใช่แค่การปลุกพลังแบบลมๆแล้งๆนะคะ แต่มันคือการโปรแกรมสมองใหม่ ด้วยคำที่ปลุกแรงฝันจากข้างใน เพราะว่าสุดท้ายคนที่รวยมากที่สุด เขาก็ไม่ได้ไล่ตามแค่เงิน แต่เขาไล่ตามอิสรภาพในแบบที่ตัวเองต้องการ และคำนี้ค่ะคำว่าอิสรภาพ มีพลังมากพอที่จะทำให้คุณลุกขึ้นในตอนตีห้าลงมือทั้งๆที่เหนื่อย สู้ทั้งๆที่ไม่มีใครเห็น เพราะคุณไม่ได้แค่ทำงาน แต่คุณกำลังสร้างชีวิตที่ไม่มีใครบงการได้อยู่ต่างหากนะคะ ข้อ 8 แกล้งทำเหมือนกับว่ามีลูกน้องดูเราอยู่ ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าตอนนี้คุณคือ CEO แล้วก็มีลูกน้องคอยยืนดูอยู่เงียบๆ คุณยังจะทำงานแบบส่งๆเหมือนเดิมไหมคะ ซึ่งนี่คือจิตวิทยาหนึ่งที่เปลี่ยนคนเฉื่อยให้กลายเป็นคนที่จริงจังได้ในทันที ก็คือแกล้งทำเป็นเหมือนกับว่าให้สมองเชื่อว่าเรากำลังถูกมองอยู่ ไม่ใช่มองแบบจับผิด แต่มองแบบเขาดูว่าเราคู่ควรที่จะเป็นผู้นำไหม เมื่อสมองรู้สึกว่ามีลูกน้องหรือว่ามีคนที่เคารพเราจ้องมองเราอยู่ มันก็จะเข้าโหมดที่เรียกว่า Self Regulation Mode ก็คือโหมดที่สมองจะสั่งให้ร่างกายวางท่าทีทำตัวให้สมกับบทบาทที่เราวางไว้ แล้วถ้าบทบาทนั้นคือ CEO ล่ะคะ สมองก็จะสั่งให้เราทำตัวแบบผู้นำในทันที ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ทิ้งงาน ไม่เลื่อนความรับผิดชอบออกไป และคุณรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงทรงพลัง เพราะตอนนั้นสมองก็จะเริ่มหลั่งสารที่ชื่อว่าเซโรโทนินออกมา ซึ่งเป็นสารเคมีที่เกี่ยวกับศักดิ์ศรี ความภาคภูมิใจ และก็ภาพลักษณ์ในสายตาคนอื่น ทันทีที่สมองรู้สึกว่าฉันกำลังเป็นตัวอย่างของใครบางคน มันก็จะไม่กล้าทำตัวชุ่ยอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะว่ามีคนสั่ง แต่เพราะว่าสมองค่ะ ไม่อยากจะเสียหน้าให้ใครได้เห็น คุณไม่ต้องมีลูกน้องจริงก็ได้ แค่ลองจินตนาการว่ามีเด็กคนหนึ่งที่อยากจะเก่งเหมือนคุณ มีน้องคนหนึ่งที่แอบดูว่าพี่เขาทำยังไงถึงสามารถไปได้ไกลขนาดนั้น หรือว่ามีทีมงานในอนาคตที่รอคำสอนของคุณอยู่ แล้วถามตัวเองนะคะว่า คุณกล้าที่จะสอนใครได้ไหม ถ้าตัวเองยังไม่คิดที่จะลงมืออะไรเลย ฉะนั้นแกล้งสมองให้คิดนะคะว่า ฉันคือ CEO ที่ลูกน้องทุกคนกำลังมองอยู่ แล้วคุณก็จะเริ่มลุกขึ้น จัดโต๊ะ ทำงานให้ดีที่สุด พูดกับตัวเองในหัวให้ดีขึ้น และก็ลงมือแบบที่ไม่รอใคร เพราะสมองจะบอกกับคุณว่านี่ไม่ใช่แค่ทำงาน แต่นี่คือการวางรากฐานทางวัฒนธรรมของบริษัทในอนาคตของตัวเรา ข้อ 9 จัดโต๊ะทำงานให้เหมือนกับโต๊ะของคนที่ประสบความสำเร็จ คุณไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จก่อนถึงจะมีโต๊ะทำงานเหมือนกับคนที่สำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจัดโต๊ะให้เหมือนคนสำเร็จ ตอนนี้สมองก็จะรีบเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว หลายคนคิดว่าพอประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยจัดโต๊ะใหม่ให้ดูโปร แต่คุณรู้ไหมคะว่ามันต้องสลับกัน คุณจะต้องทำให้ภายนอกดูเหมือนกับคนที่คุณอยากเป็นก่อน แล้วสมองจะเปลี่ยนภายในให้สอดคล้องกับภาพที่เห็น มีงานวิจัยทางจิตวิทยาเขาบอกว่า การใช้สภาพแวดล้อมกดปุ่มทางลัดเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรม เพราะสมองจะตีความว่าบรรยากาศรอบๆตัว คือตัวตนของเรา ถ้าเกิดว่าโต๊ะรกวางกระจัดกระจาย โทรศัพท์ก็วางสเปะสปะปนกับจานข้าว สมองก็จะบอกว่านี่คือโต๊ะของคนที่ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ได้โฟกัส แต่ถ้าโต๊ะของคุณสะอาด มีสมุดบันทึกดีๆ มีหนังสือธุรกิจสักเล่ม สมองก็จะเริ่มสั่งให้คุณนั่งตัวให้ตรง คิดให้ชัดเจน และก็ทำตัวให้สมกับภาพที่เห็นทันที และที่สำคัญนะคะ เมื่อโต๊ะทำงานของคุณเปลี่ยน มันก็จะกระตุ้นให้สมองรู้สึกตื่นตัว และก็อยากจะโฟกัสมากยิ่งขึ้น เพราะสมองรู้สึกว่าเรากำลังนั่งอยู่ในพื้นที่ของคนที่กำลังจะไปได้ไกล มันไม่ใช่แค่โต๊ะ แต่มันคือเวทีเล็กๆที่คุณใช้แสดงความเป็นมืออาชีพอยู่ทุกวัน ลองนึกภาพดูนะคะ ทุกเช้าที่เปิดม่านมา จัดไฟเล็กๆบนโต๊ะ วางแผนวันนี้ด้วยปากกาด้ามโปร สมองของคุณก็จะคิดว่าฉันไม่ใช่แค่คนธรรมดาอีกต่อไป ฉันคือคนที่กำลังสร้างอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ แล้วหลังจากนั้นพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนตามค่ะ คุณจะเริ่มคิดก่อนทำ เริ่มทำก่อนที่จะเลื่อน และก็เริ่มรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัติ เพราะอย่าลืมนะคะว่าชีวิตของเราเปลี่ยนจากจุดเล็กๆ บางครั้งมันก็เริ่มแค่จากการจัดโต๊ะธรรมดา ให้กลายเป็นโต๊ะของคนที่สำเร็จในอนาคต แล้วสมองก็จะทำหน้าที่ที่เหลือให้คุณเอง ข้อ 10 เวลาที่อยากจะถอดใจให้บอกว่า ฉันก็เคยคิดจะเลิก แต่ไม่ใช่วันนี้ ใครๆก็อยากเลิกทั้งนั้นเลยค่ะ แต่คนที่ชนะคือคนที่พูดกับตัวเองได้ว่า มันไม่ใช่วันนี้ เราทุกคนเคยคิดจะถอดใจ เหนื่อยจนไม่อยากจะลุก ท้อจนไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง สมองเต็มไปด้วยเสียงกระซิบที่บอกว่าพอแค่นี้เถอะ ทำไปก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น แต่นี่แหละค่ะ คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด เพราะว่าทันทีที่คุณคิดจะยอมแพ้ สมองก็จะเริ่มหลั่งคอร์ติซอล คือสารแห่งความเครียดออกมา มันจะทำให้คุณเห็นทุกอย่างในแง่ลบ จนคุณก็จะเริ่มเชื่อว่าการเลิกคือทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ แต่คุณรู้ไหมคะ คุณไม่ต้องชนะอะไรในวันนี้ก็ได้ คุณแค่ต้องไม่ยอมแพ้ในวันนี้ก็พอ แค่พูดกับตัวเองว่า ฉันเคยคิดจะเลิก แต่ไม่ใช่วันนี้ แค่คำคำเดียวค่ะ ก็จะสามารถเปลี่ยนโฟกัสของสมองจากฉันหมดแรง กลายเป็นขอแค่ผ่านวันนี้ไปก่อนแล้วกัน มันคือการเลื่อนการยอมแพ้ไปอีกวันไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนวันหนึ่งคุณจะลืมไปเลยว่ากำลังแบกความเหนื่อยอะไรอยู่ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้ไม่เก่ง แต่คุณแค่อยู่ใกล้เส้นชัยมากเกินไป จนเหนื่อยเกินที่จะมองเห็นปลายทางได้ แต่ถ้าคุณหยุดวันนี้นะคะ คุณก็จะไม่มีวันรู้เลยว่าคุณใกล้แค่ไหนแล้ว ประโยคนี้อาจจะดูไม่ได้ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้ปลุกใจ มันไม่ได้ดูเท่ แต่มันคือเครื่องมือเงียบๆที่คนสำเร็จใช้บอกกับตัวเองเสมอเลยค่ะ เขาไม่ได้ชนะเพราะว่ามีแรงตลอดเวลา เขาชนะเพราะว่ายังไม่ยอมแพ้แค่วันนี้ต่างหาก แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยพูดซ้ำใหม่อีกครั้งว่า วันนี้ก็ไม่ใช่วันที่จะล้มเลิกเหมือนกัน ข้อ 11 บอกสมองว่าเรากำลังเป็นเวอร์ชั่นที่คนอื่นจะพูดถึงในอนาคต ลองคิดดูนะคะ ถ้าวันนี้คือบทแรกของตำนานชีวิตของคุณ คุณจะยังทำตัวเหมือนแค่ใช้ชีวิตไปวันๆอยู่หรือเปล่า สมองของเรามันตื่นตัวกับเรื่องราว ยิ่งเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นเรื่องราวของเราเอง มันก็จะเปลี่ยนโหมดจากการแค่ประคองชีวิต เข้าสู่โหมดที่เรียกว่า โหมดการสร้างตัวตน คือโหมดที่สมองเริ่มวางแผนนะคะว่าเราจะเป็นใครในอีก1ปีข้างหน้า 3 ปีข้างหน้า หรือว่า 10 ปีหลังจากนี้ แค่คุณหลอกสมองด้วยคำนี้ค่ะว่าเรากำลังจะเป็นเวอร์ชั่นที่คนอื่นจะพูดถึงในอนาคต สมองก็จะรีบปลุกสารเคมีตัวสำคัญขึ้นมาในทันที นั่นก็คือโดปามีนค่ะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นกับอนาคต และก็เซโรโทนิน ที่จะทำให้คุณเริ่มรู้สึกภูมิใจล่วงหน้า แล้วพฤติกรรมของคุณก็จะเปลี่ยน จากทำงานแบบทรงๆ กลายเป็นลงมือเหมือนกับคนที่กำลังสร้างมรดกให้กับโลก จากที่ปล่อยให้ผ่านไปวันๆ ก็กลายเป็นเก็บทุกชั่วโมงให้มีค่าเหมือนกับเขียนชีวประวัติ เพราะสมองจะเริ่มคิดนะคะว่านี่ไม่ใช่แค่วันธรรมดา นี่คือบทแรกของเรื่องราวที่วันหนึ่งจะถูกเล่าโดยคนอื่น อาจจะเป็นน้องที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจก็ได้ อาจจะเป็นลูกของคุณในอนาคต หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองที่ย้อนกลับมาอ่านความสำเร็จตอนอายุ 40 แล้วน้ำตาซึม คนที่ยิ่งใหญ่หลายคน เขาไม่ได้รอให้โลกมาเห็นก่อน แต่เขาบอกตัวเองทุกวันค่ะว่าฉันกำลังเขียนตำนานของฉันอยู่ แม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีใครเปิดอ่านก็ตาม และเพราะแบบนั้น สมองของเขาก็เลยจริงจัง เขาก็เลยอดทนและก็ตั้งใจ จนวันหนึ่งเขากลายเป็นตำนานที่มีคนพูดถึงจริงๆ คุณเองก็เช่นกันนะคะ อย่ามองแค่สิ่งที่คุณยังไม่มี ให้มองว่าสิ่งที่คุณกำลังทำในวันนี้ คือวรรคแรกของหนังสือเล่มหนึ่ง ที่อนาคตจะถูกแชร์ แล้วก็ถูกยกให้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกมากมาย เพราะในวันที่คนอื่นเริ่มพูดถึงคุณ คุณก็จะยิ้มแล้วบอกตัวเองว่า ดีแล้วที่ฉันเขียนมันตั้งแต่วันที่ไม่มีใครรู้จัก ข้อ 12 ทุกครั้งที่ทำอะไรยากๆได้ ให้บอกตัวเองนะคะว่านี่แหละคือทุน คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดค่ะ คิดว่าทุนคือเงิน แต่ความจริงก็คือทุกครั้งที่คุณฝืนทำเรื่องยาก นั่นแหละค่ะ คือต้นทุนจริงๆ ที่ต่อรองกับความสำเร็จได้ เราโตมาในโลกที่สอนให้มองว่าเงินเท่ากับความพร้อม ใครที่มีเงินเยอะ ก็เท่ากับมีทุนเยอะ ใครที่ไม่มีก็คือต้องรอไปก่อน แต่ไม่มีใครบอกเลยค่ะว่าทุกครั้งที่คุณยอมเหนื่อย ยอมลุย ยอมเรียนรู้สิ่งที่ยากและก็ไม่ถนัด นั่นแหละค่ะ คือการสะสมทุนบางอย่างที่คนรวยใช้ไม่ได้ในทันที ซึ่งทุนของประสบการณ์มีค่ากว่าเงินหลายเท่าเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าตอนที่คุณทนเรียนรู้ระบบใหม่ๆทั้งที่เบื่อ ตอนที่คุณฝึกงานให้จบทั้งที่ง่วง ตอนที่คุณกล้ารับคำปฏิเสธและก็ลุกขึ้นอีกครั้ง สมองของคุณก็กำลังบันทึกทุกอย่างเข้าสู่คลังทุนภายในของชีวิต แล้วมันก็จะถูกใช้จริงๆในวันที่คุณเจอของใหญ่กว่านี้ นี่แหละค่ะ คือกลไกของจิตวิทยา คือการที่สมองสร้างเส้นทางใหม่ทุกครั้งที่เราเอาชนะอุปสรรค และสารที่อยู่เบื้องหลังนี้ก็คือ BDNF ซึ่งจะหลั่งออกมาเมื่อคุณทำสิ่งยากๆได้สำเร็จ มันจะช่วยให้สมองฉลาดขึ้น แกร่งมากยิ่งขึ้น และก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญนะคะ สมองจะเริ่มเชื่อว่าเราคือคนที่ผ่านอะไรแบบนั้นมาแล้ว และก็จะผ่านได้อีก คุณจะกล้าเผชิญกับเรื่องใหญ่มากยิ่งขึ้นในอนาคต เพราะว่าคุณมีทุนในใจที่สะสมผ่านความเหนื่อยทั้งหมดที่ผ่านมา ทุกครั้งที่คุณผ่านอะไรยากๆได้ อย่ารีบลืม อย่ารีบหงุดหงิดว่าแค่รอดก็ไม่ได้รวย ให้คุณหยุดแล้วพูดกับตัวเองนะคะว่านี่แหละคือต้นทุน และต้นทุนนี้ก็จะสามารถต่อยอดได้มหาศาลในวันข้างหน้า เพราะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาก็ไม่ได้เริ่มด้วยเงินเสมอไป แต่เขาเริ่มด้วยทุนในใจ ทุนแห่งความกล้า ทุนแห่งความอดทน และก็ทุนที่ไม่มีใครเห็นนั่นเอง และสุดท้ายนะคะ คนที่เคยทำสิ่งยากๆซ้ำๆ จนกลายเป็นคนที่มีทุนภายในสูงกว่าใคร ก็คือคนที่โลกไม่อาจปฏิเสธความสำเร็จของเขาได้เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ